สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้อากาศดีดี ยายเพ็ญเลยตัดสินใจขึ้นเขาค่ะมื้อนี้ ก่อนมันสิมืด คือว่าก่อนฝนสิตก ได้เตรียมตัวไว้แล้วค่ะ บ่เอาน้ำไปกินเด้อจ้ะ เพราะว่าขี้คร้านเยี่ยว <laughs> หาหม่องเยี่ยวยาก <laughs> คนก็หลาย คนก็บ่หลายดอก เพื่อเยี่ยวแล้วอยู่คนสิผ่านมาได้เห็น <laughs> เลยบ่ได้เอาน้ำ เอายาอมนี่แหละจ้ะ แก้คอแห้ง เครื่องอุปกรณ์การใช้ แว่นตาจ้ะ แว่นตา แล้วก็หมวกจ้ะ มื้อนี้แดดดีๆ หมวก บ่ทันฮู้เลยว่าสิได้อิหยังไปนี่จ้ะ แล้วก็กระเป๋าเป้ มื้อนี้อุปกรณ์การใช้คืออันนี้จ้ะ งัด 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 <laughs> งัด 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 คือจั่งเพลงหยังเขาเว้าอะ งัด งัด งัดนะ <laughs> อย่าไปงัดต้นเอ็นยืดจ้ะ แต่สิไปหาหม่องมันพ้อบ่ บ่ทันฮู้ เพราะว่ายายเพ็ญก็จำบ่ได้ ก็อาจสิได้บางสิ่งบางอย่างเนาะ วิว ดอกไม้ ต้นเอ็นยืด ผัก หรือว่าเห็ด บ่ฮู้ <laughs> เห็ดคือสิบ่ได้ดอก มันนั่นอยู่ แล้วก็ยายเพ็ญก็ใส่กางเกงอันนี้ไปค่ะ สวมเข้าไปเลย สวมกางเกงตัวเก่านี่แหละ เพราะว่ากางเกงอันนี้มันนั่งคลุกคลีกับดินชื้นกับหยังซี้ จั่งซี้มันได้ มันเป็นกางเกงเฉพาะกางเกงเข้าป่า นั่นล่ะ ก็สวมไปเลย สิบ่ได้ไปสวมข้างเทิง สวมมันก็ง่ายอยู่ดอก กางเกงมัน กางเกงสปอร์ตเขา กางเกงป่า เขาก็มีซิปมีหยังเอาไว้อยู่ ไอ้ซิปรูดก็ขึ้นมาข้างเทิงมันก็ใส่ง่ายอยู่ กันเห็บ กันหนาม กันตำแย มันป้องกันได้จ้ะ คันกางเกงธรรมดานี่ตอดนิดสะดุ้งเลย เมื่อวานยายเพ็ญก็ไปส่งน้อง ไปเก็บผักมา ก็ไปหมุนเอาผักไอ้นั่น หมุนเอาผัก ก็ผักกูดที่เขาปลูกเอาไว้ <laughs> ไปโดนต้นอันนั้นตอดนิดสะดุ้งยงเลย <laughs> อุ้ย <laughs> ก็บ่ได้ตั้งใจเข้าป่าเนาะ ย่างผ่านก็เลยแวะเข้าไป โอเค เดี๋ยวเจอกันเนาะเพื่อนๆเนาะ ให้เพื่อนๆไปเป็นหมู่แหน่เด้อ ย้านอยู่เข้าป่าน่ะ แต่ว่าก็ต้องไปจ้ะ โอ้ย อยากกินหยังเนาะ จั่งปากเขียวๆเนาะ กินข้าวหนึ่งเนี่ย กินข้าววัดนั่นละ อาหารก้นบาตรนะจ๊ะ มีแฮงล่ะ มีกำลังล่ะจ้ะ อาหารทิพย์ เข้าป่าเบิดมื้อจะได้ก็บ่หิว ไปนำกันเด้อเพื่อนๆเอ้ย ไป เข้าป่านำกันเด้อเพื่อนๆ ไปเป็นหมู่แหน่ ไปเที่ยวเขานำกันเด้อ ไปนำกันจ้ะ ทางขึ้นเขาจ้ะเพื่อนๆ เห็นผลไม้ ผลของลูกไอ้นั่นน่ะ ผักขี้เหล็ก หรือว่าผักสะเดาน่ะ มันกอดกันอุปุอะปะอยู่แหม น่าฮัก น่าฮัก มันจับเป็นก้อนๆ อยู่ มันงามๆ <laughs> เบิ่งสิถ่ายเบิ่งเด้อจ้ะ นี่เด้นี่ มันเป็นหน่วยจังซี่ มันเป็นพวงเป็นพวงของมันอยู่ น่าฮักเนาะ น่าฮัก น่าฮัก มันงามแท้ล่ะ มันงาม นี่ ต่ำๆ นี่ก็มีจ้ะ น่าฮัก น่าฮัก ยายเพ็ญชอบมาจับ เห็นชัดปะเนาะ แดดมันส่อง ส่วนอันนี้ก็เป็นหน่วยผักกุ่มนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่ นี่หน่วยมันเป็นจังซี่ ที่ยายเพ็ญเอามาใส่หนวดให้เบิ่งน่ะ เอามาใส่เป็นหนวดเล่น <laughs> เพราะว่ามันคือหนวด แต่อันนี้มันบ่งอนเนาะ หนวดมันลง ที่ยายเพ็ญเล่นน่ะ หนวดงอนเลยจ้ะ <laughs> อันนี้มันบ่งอน บ่ทันถึงยอดเขาหรอกจ้ะเพื่อนๆ มานั่งหมานั่งหม่องนี้ละจ้ะ เพราะว่าขาขึ้นเนี่ยต้องพัก พักสักสองสามยก เวลายายเพ็ญนั่งหม่องนี้ ก็แนมไปข้างหน้าเลยจ้ะ งามๆ ที่สิถ่ายเบิ่งเด้อจ้ะ จากนี้ไปนี่เนาะ บ่ทันถึงยอดเขา แต่ว่าสิถ่ายเบิ่งจ้ะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆ นั่งหม่องยายเพ็ญนั่งนี่เด้อจ้ะ ก็สิเห็นเป็นจังซี่เลยจ้ะ เนี่ยหม่องนี้นี่ บ่แม่นยอดเขาดอก แต่ว่านั่นล่ะ แต่ว่ามันงาม อดถ่ายบ่ได้จังซั่นล่ะ พู้นน่ะ ไปพู้นน่ะ มันงาม อาจสิได้แต่วิวก็บ่ทันฮู้เด้อนี่ หนทางเขาเฮ็ดดีขึ้นจ้ะเพื่อนๆ หนทางขึ้นเขาเมื่อก่อนมันมีแต่ขี้ดินแหม น้ำมันไหล รอยฮ่องน้ำมันไหล ฝนตกมามันก็ไหล บัดนี้เขาเอาหินมาถม สิได้ย่างง่าย แล้วดินมันก็สิบ่พังต่อไปอีก แต่น้ำมันก็ยังไหลอยู่นั่นแหละ ยายเพ็ญสิขึ้นไปอีกจ้ะ บ่ทันถึงท็อปมันดอก อีกดนอยู่ ย่างไปเรื่อยๆ <laughs> บ่ทันถึงป่าใหญ่ หอบอยู่ <laughs> เอ้ย มื้อนี้หนทางมันเป็นหยัง มันเป็นหลุมเป็นบ่อ ไปนำมันจังซี่แหละ มันผจญภัยเนาะ มันม่วนดีตั๊วชีวิต มันบ่เบื่อบ่เซ็งแหม บ่ผจญภัยแล้วมันขี้คร้าน มันเซ็ง มันบ่มีหยังตื่นเต้น <laughs> เดี๋ยวสิไปอีกทางหนึ่งจ้ะ ทางนั้นน่ะบ่ได้ไปมาโดนแล้ว โอ้ย เบิ่งเด้อเพื่อนๆ นี่ อันนี้เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ ผักกูดญี่ปุ่นบ่ วาราบิเนาะ เป็นป่าเลยจ้ะ ทึบป่าใหญ่ๆ วาราบิทั้งนั้นเลย บ่ต้องมาเก็บไกลดอกจ้ะ เก็บบนภูเขาที่ยายเพ็ญอยู่นี่แหละ หลายอีหลี วาราบิทั้งนั้นเลย สำหรับคนที่เคยกิน แต่ยายเพ็ญบ่ทันเคยกิน ว่าแต่ต้นมันสิใหญ่ อุ้ย ยุงหลาย มันมีแต่เบี้ยน้อยๆ อ่อนๆ นี่ ว่าแต่มันสิใหญ่ มันบ่ใหญ่ เดี๋ยวสิถอนเอาจักหน่อยก่อน บ่ใหญ่ก็เอาเลยเนาะ คันบ่มีก็เอามันหน่อยนี่แหละ โอ้ย ยุงหลาย ยุงหลายอีหลี โอ้ย จะแม่นยุงหลาย เบิ่งสิเอาตัวน้อยๆ นี่ นี่ งัดตัวน้อยๆ นี่แหละ มันอ่อนอยู่ นี่ โอ้ย ต้นน้อยๆ นี่ขนาดดินเปียกงั้นนี่ ยังก้อนนั่นเลยนี่ โอ้ย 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 เอาไม้อันนี้มาค้างเอาไว้ มันก็เกาะง่ายอยู่เด้ล่ะ งัดง่าย โอ้ย ยุงกี่มันมาหลายเนาะ โอ้ย นี่แหละ ยุงออกแล้ว ยุงออกอาละวาดละ ฝนมาตก โอ้ย นี่ ต้นมันได้ มันน้อยจ้อยๆ <laughs> ยังดีกว่าบ่ได้เลย บ่เสียเที่ยว น้อยๆ หน่อยก็เอา เติมๆ กันไป นี่ จ้อยๆ ช่างหัวมันเถาะ ยุงหลายขนาดเพื่อนๆ โอ้ย โอ้ย หาบ่ขึ้น หาบ่ขึ้น เด้อ ตัวนี้เด้ล่ะ ข้างเด้ล่ะ สิเอาขึ้นได้บ่นี่ เอ้ย อันนี้มันอยู่ลึกเนาะ อุ้ย คันดินบ่เปียกนี่คือสิหลกบ่อย่างยากเลย เพราะว่าต้นอันเนี้ยมันหลกยากอยู่แล้ว นี่ ปกตินี่หลกยากอยู่แล้ว นี่ขนาดดินเปียกเด้นี่ อุ้ย คันแม่นดินบ่เปียกเด้นี่ขุด <laughs> เก็บไปเลย นี่ มันงามเด้อล่ะ โอ้ย ยุงมันหลาย นี่ มันงาม บ่เอาก็บ่ได้ มันอ่อนอยู่ ต้นมันบ่ใหญ่ดอกอะ มันอ่อน โอ้ย เก็บผักไปนำ ไล่ยุงไปนำ โอ้ย บ่เอาต้นเอ็นยืดก็บ่ได้ มันสิเสียเวลา เสียเวลาเดินเข้าป่า เดี๋ยวเพื่อนๆ สิเหงา หาหยังเฮ็ดให้เพื่อนๆ เบิ่ง เอ้ย นี่ ฮากมันบ่ได้ บ่เป็นหยังมาดอก เอ้ย บางต้นก็ได้ บางต้นก็บ่ได้ ต้นอันนี้บ่แม่นว่าสิหลกง่ายๆ เนาะ นี่ หลกออกจักหน่อยกัน ต้นมันใหญ่ อุ้ย ยุงก็ย่องแยงย่องแยง นี่แหละเพื่อนๆ งัดมาข้างทางนี่แหละ เข้าป่าบางนึงเนี่ย โอ้ย จักอิหยังตัวอิหยัง เลือดยักษ์ <laughs> เขาเอิ้นว่าเลือดยักษ์ จักยุง จักแมงวัน จักอิหยังตัวอิหยัง ข้างทางโล่งๆ จั่งซี้ ยุงแมงวันมันบ่ค่อยมี ข้างทางนี่มันก็ชอบเกิด เกิดเฉพาะข้างทางนี่จ้ะ งามๆ มันชอบให้เขาเหยียบหญ้านี่ หม่องที่ใดที่เขาบ่เหยียบมันก็บ่เอา บ่ไปเกิด เบิ่งแหน่เป็นหยัง ต้นใหญ่ๆ ใหญ่ๆ แหม งามๆ อุ้ย หลกยาก อุ้ย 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 ลุ้น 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 ลุ้นแน่ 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 อุ้ย เก็บผักข้างทาง อันนี้ผัดฮากบ่ขึ้น เอ้ย งามอยู่ เนี่ย ได้หลายอยู่จ้ะ อ่อนๆ ทั้งนั้นเลย นี่ โอ้ย นี่เด้ นี่เด้ หม่องวิวงามๆ หม่องนี้นี่เขามานั่งเล่นนั่งพักเนาะ อยู่นี่เขาเฮ็ดดี ในป่านี่หยังเขาก็เฮ็ดดีตั๊ว บริการ โอ้ย นี่เด้นี่ เหว อันนี้มันเป็นเหวจ้ะ อากาศดี ลมเย็นเย็น แดดก็ฮ้อนดีจ้ะ ลมแฮงอยู่ แต่ว่าบ่หนาว ที่นั่งเล่นจ้ะ วันนี้ร้านกาแฟเปิด คนนั่งเล่น นั่งกินอาหาร แถวนี้ก็ปืนใหญ่จ้ะ ปืนใหญ่สมัยเก่า สมัยสงครามเขามาจอดไว้ เขาทาสีใหม่ ปกตินี่มันเป็นสีเขียว เขียวมืดๆ นี่ก็ทาสีใหม่แล้วเนี่ย